นี่ที่รัก รู้ไหมว่าการมีอะไรกันก่อนนอน มันจะช่วยระบายความเครียด และช่วยให้เราทั้งคู่นอนหลับสบายขึ้นนะ นีน่าบอก พร้อมขยับตัวในองศาที่เย้ายวน ค่อยๆชะโงกหน้าไปหาเล็ก แฟนของเธอ
ไม่เอาน่า นีน่า ก็บอกแล้วพรุ่งนี้ฉันมีประชุมสำคัญตั้งแต่เช้า เพราะฉะนั้นคืนนี้ฉันคงไม่มีอารมณ์ทำอย่างอื่นนอกจากนอน
เฮ้ย นีน่าถอนหายใจอย่างไม่สบอารมณ์ ในขณะเดียวกันก็ค่อยๆปลดกระดุมเสื้อของตัวเองออก เถอะน่าที่รัก ขอเวลาแค่สิบนาทีเอง ก็เขาอ่านมาว่ามันจะช่วยปลดปล่อยสารเคมีในร่างกาย ช่วยผ่อนคลายความเครียด และเขาก็คิดว่าเราทำมันตอนนี้ได้นะ นีน่าบอก พร้อมเอาเรือนร่างที่เย้ายวนเข้าหาเล็ก
ที่รัก เขาคิดว่าเราพักก่อนดีกว่า เราทำมันไปแล้วในตอนเช้า แล้วตอนนี้เขาก็ไม่มีอารมณ์แล้วด้วยอ่ะ ตามันจะลืมไม่ขึ้นอยู่แล้ว ตัวเองเป็นแบบนี้มาทั้งอาทิตย์แล้วนะ เขาบอกแล้วไงให้หาอะไรที่มันน่าเบื่อทำ ที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกง่วง ไปฟังพอดแคสต์หรืออ่านหนังสือก่อนนอนก็ได้
ฮึมก็ได้ นีน่าถอนหายใจอย่างผิดหวัง จากนั้นเธอก็เปิดโคมไฟ พร้อมกับเริ่มอ่านหนังสือ
ไม่ใช่บนเตียงนีน่า ถ้าเธอต้องการรักษาอาการนอนไม่หลับของเธอ เธอต้องฝึกการนอนแบบถูกสุขอนามัย นั่นหมายถึงไม่เล่นโทรศัพท์ ไม่ดูซีรีส์บนเตียง ปิดไฟทุกดวงในห้อง รวมถึงแสงไฟสีแดงจุดเล็กๆจากทีวี สมองของเธอจะได้จดจำว่าเตียงมีไว้เพื่อนอน มันจะปล่อยฮอร์โมนที่ช่วยให้หลับเมื่อเธอเข้านอน
ก็ครั้งก่อนตัวเองบอกกับเขาว่าสิ่งที่ควรทำบนเตียงมีแค่นอนกับอืมเซ็กใช่ไหมล่ะแค่อีกแป๊บเดียวเองตัวเองเขาก็รู้ว่าตัวเองอยากน่าเขาจะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบให้นีน่าบอกพร้อมเคลื่อนมือไปที่ใต้ผ้าห่มแล้วใช้ริมฝีปากขบเบาๆที่ติ่งหูของเล็กซ์
ไม่เอานะนีน่า ขอละ ตัวเองดูร้อนแรงมากเวลาที่ทำแบบนี้ แต่คืนนี้เขาไม่ไหวจริงๆที่รัก ที่รักต้องช่วยตัวเองไปก่อนนะ พรุ่งนี้เขาต้องตื่นแต่เช้าตรู่อ่ะ
เล็กค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบแขนนีน่าที่กำลังโอบตัวเองออกไป ฮึมก็ได้ นีน่าถอนหายใจอย่างผิดหวัง จากนั้นเล็กที่หันหลังเริ่มได้ยินนีน่าครางออกมาอย่างเร่าร้อนเล็กเริ่มรู้สึกทนไม่ไหวสุดท้ายเลยหันไปร่วมด้วยเล็กพลิกตัวขึ้นค่อมนีน่าเอาไว้
ตัวเองนี่มันคือนางแมวป่าที่ยั่วยวนจริงๆ มานี่เลยยายตัวแสบ เขาจะสอนบทเรียนให้เอง แล้วเธอได้จดบันทึกการนอนหลับแบบที่ฉันบอกหรือเปล่า ให้จดบันทึกทั้งเวลาที่เธอตื่นและเข้านอน มันจะช่วยให้เธอสังเกตพฤติกรรมการนอนได้ง่ายขึ้น และเขียนแต่สิ่งที่เป็นบวกเท่านั้น จำได้ใช่ไหม
อืม เธอตอบรับด้วยเสียงที่ขาดห้วง
บางทีฉันควรจะช่วยกระตุ้นอารมณ์ทางบวกบนเตียงให้เธอมากกว่านี้ ใช่ไหมยีตัวแสบ เธอจะได้หลับสบายยิ่งขึ้น
ยี่สิบนาทีต่อมา นีน่านอนหลับตาพริ้มอยู่ที่หน้าอกของเล็ก เพราะทั้งคู่รู้สึกสงบและผ่อนคลาย ได้ปลดปล่อยความเครียดในร่างกาย ตอนนี้ทั้งคู่ก็สามารถโฟกัสแค่เพียงหนึ่งอย่าง นั่นก็คือการนอน